สวัสดีค่ะ วันนี้ผิงอยากจะชวนทุกคน ย้อนกลับไป เจอกับผิงสมัยเป็นเด็กสาวม.ปลายนะคะ ตอนนั้นผิงเจอกับความไม่แน่นอนในชีวิตค่ะ ผิงยืนอยู่ระหว่างทางแยก ที่ ผิงมีความหวัง มีความฝัน แต่สิ่งที่ผิงไม่มีเลยคือความชัดเจนค่ะ ผิงไม่รู้ว่าผิงอยากจะเรียนต่อคณะอะไร มีความสามารถอะไร แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ผิงจะไปหาคำตอบนี้จากที่ไหน ซึ่ง พอถึงตอนที่ผิงต้องเลือกคณะที่จะเข้ามหาลัยแล้วใช่ไหมคะ พอเราไม่รู้ว่าเราจะเรียนคณะอะไร แล้วก็ทำสิ่งที่หลายคนทำค่ะ คือฟังเสียงสังคมรอบข้าง ด้วยความที่เราเป็นเด็กวิทย์คณิตค่ะ สังคมรอบข้างเราส่วนใหญ่ก็จะมีคำแนะนำอยู่ไม่กี่อย่าง เช่น เรียนอันนี้สิ เงินเดือนดี มั่นคง เช่น สายแพทย์ หรือว่าวิศวะ และใช่ค่ะ ผิงเรียนวิศวะค่ะ พอเราได้ก้าวเข้ามาในมหาลัย แล้วก็เจอผู้คนหลากหลายมากขึ้นกว่าตอนอยู่โรงเรียน มีกิจกรรมมากขึ้น มีโครงการให้เข้าร่วมมากขึ้น ผิงไปเจอโครงการหนึ่งค่ะ เป็นโครงการแข่งขันเกี่ยวกับธุรกิจ ซึ่ง เราก็ลองลงสมัครดู เพราะว่าจริงๆแล้วผิงแอบสนใจคณะบริหารมาตั้งแต่อยู่ม.ปลายแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังไม่กล้าที่จะเลือกเรียน เราก็เลยลองลงโครงการนี้ดู เพราะว่าเราอยากจะ สำรวจว่าเราชอบมันจริงๆหรือเปล่า พอเรา ลงโครงการนี้เป็นโครงการแรกของเราค่ะ เราถูก คัดเป็นทีมตัวแทนของมหาลัยไปแข่งต่อ ระดับภาคค่ะ ซึ่งมันก็เป็นโครงการที่ทำให้ผิงภูมิใจมาก เพราะมันเป็นโครงการแรกที่เราทำด้วย แล้วเราก็ได้เห็นว่า เฮ้ย นี่เราทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วผิงก็รู้สึกสนุกกับมันจริงๆค่ะ และนี่เป็นประตูแรกค่ะที่ ผิงได้เริ่มต้นค้นหาตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ผิงออกเดินทางค้นหาตัวเองค่ะ โดยการเข้าร่วม community ต่างๆในมหาลัย ที่เราอยากจะเรียนรู้หรือว่าสนใจ แล้วก็ลงเป็น volunteer ตามงานต่างๆ หรือว่า ลงแข่งธุรกิจให้มากขึ้น มีการไปฝึกงานกับบริษัทหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็หลายๆตำแหน่งค่ะ ซึ่ง นี่แหละค่ะเป็นการทำให้โลกทัศน์ของเราเปิดมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราไปรู้จักกับเพื่อนหลายมหาลัยหลายคณะ แล้วก็รู้จักกับพี่ๆที่ทำงานในหลายอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งพอเราได้เห็นเส้นทางชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น ได้เรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราก็รู้สึกว้าวกับสิ่งที่ได้เรียนรู้มาก แล้วก็มีกำลังใจในการ ผลักดันตัวเองไปตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่ง ผิงก็เริ่มสงสัยกับตัวเองค่ะว่าแบบ ที่ ผิงทำอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเรา ชอบอะไรที่สุด หรือว่าจะยึดอะไรเป็น passion ที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันเสียเวลาหรือเปล่า อนาคตจบไปจะทำอะไร อีก5 ปีจะทำอะไร มันก็ทำให้ผิง suffer อยู่ช่วงหนึ่งเลยค่ะ พอจุดหนึ่งผิงตกตะกอนได้ว่า ทำไมเราถึง เดินไปเรื่อยๆ เพื่อหาอะไรบางอย่าง ทั้งที่ ที่เราทำที่ผ่านมาเราก็สนุกกับมันไม่ใช่หรอ แล้วผิงก็ได้เห็นภาพนี้ค่ะ พอเราลองมองย้อนกลับไปประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ มันเติบโตเป็นดอกไม้สวยงามทั้งหลายนี้ระหว่างทาง ดอกไม้หลากหลายชนิดแตกต่างกันไป ซึ่งแต่ละดอกเนี่ยประกอบไปด้วยเพื่อนที่เราเจอตามโครงการต่างๆ แล้วก็ได้มาเป็นเพื่อนกับเราในวันนี้ ความรู้ที่เราได้บทเรียนที่เราเจอปัญหาต่างๆมา แล้วผิงก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่ตัวเองแบบออกมาค้นหาตัวเอง ได้เจอ talent ใหม่ๆ ได้เจอปัญหาใหม่ๆ ซึ่งเราก็ อยากจะ ให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงตัวเองจะเดินไปทางไหน ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่าความไม่แน่นอนเหล่านี้ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ชีวิตคือเส้นทางที่ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราทุกคนก็เพิ่งเคยใช้ชีวิตนี้ครั้งแรกเหมือนกัน อาจจะมีหกล้มบ้าง ผิดพลาดบ้าง แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ผิงอยากจะให้ทุกคนสนุกไปกับการค้นหาตัวเองไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมหันกลับไปชมดอกไม้สวยๆที่ตัวเอง ปลูกไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หมดแล้ว
อีกนิดนึงเองอะแต่ได้อยู่ละมั้งเพราะว่าก็ห้ากว่า